Welcome to my Casa Mari.
My hand.
EP ชื่อว่า Casa Mari ค่ะ Casa ภาษาสเปนแปลว่าบ้านค่ะ <laughs> Mari ก็มาจาก Marina เองค่ะ แต่ Mari อ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร identity อันหนึ่งของเราที่จะมีความแบบชิล มีความมองโลกแบบ positive มาก และมีความเปิ่นเปิดโกโก้และเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แบบทำผิดพลาดได้ ส่วน Casa เนี่ยก็คือเราอยากจะ introduce ทุกคนเข้ามาแบบเชิญทุกคนเข้ามาในบ้านของเรามารู้จักเราในตัวตนของเราจริงๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นกันก็จริงแต่น่าเชื่อว่าไม่น่าจะรู้จักตัวตนของแม่ขนาดนั้นค่ะ ก็เลยเป็นชื่อที่มาของ EP ว่า Casa Mari ภายในกลางปีนี้ยังไงคิดว่ายังไงได้ฟังทั้งหมดแน่นอนค่ะ จริงๆน่าอยากจะปล่อยทุกอย่างให้หมดไปแล้ว <laughs> แต่แบบนี่ค่ะคือผลงานที่ทำไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะ <laughs> ก็ขอฝากเพลง This Must Be the Place ด้วยนะคะ เพลงนี้มี MV แล้วค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ทำ MV ไปนานมากๆนะคะ ก็ตั้งใจมากๆ อยากให้ทุกคนที่ดู MV เนี่ยได้รับความรู้สึกดีๆ สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube Marina Balenciaga เลยค่ะ แล้วก็ขอฝากช่องทางโซเชียลต่างๆนะคะ ก็จะมี Instagram TikTok มี X ก็ชื่อ Marina Balenciaga เหมือนกัน
Sugar, honey, I see. Shit, I'm falling for you. Guess I didn't think it through. Whoa, sugar, honey, I see.